ล่าสุด ธนาธรชี้ความยุติธรรมคือเสาหลักสุดท้ายของสังคมลั่น อย่าให้ประชาชนแคลงใจ คนรวยทำผิดไม่ติดคุก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เมื่อเวลา สิบนาฬิกา นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่หาเสียง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี หรืออบจ.นนทบุรี ถึงกรณีที่อัยการ สั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์ อยู่วิทยาทั้ง ห้า คดี โดยนายธนาธรระบุว่า แน่นอนว่าประชาชนมีความเคลือบแคลงสงสัยในความสองมาตรฐาน ในแง่หนึ่ง เมื่อคนรวย คนมีอำนาจทำผิดกฎหมายไม่ต้องเข้าคุกในประเทศนี้ ขณะเดียวกัน คนเล็กคนน้อย คนที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจ ทำผิดกฎหมายก็จะถูกติดคุกติดตาราง ความยุติธรรมเป็นเสาหลักสุดท้ายของสังคม ในภาวะที่พี่น้องประชาชนหมดศรัทธาต่อสถาบัน องค์กร การเมืองต่างๆ เมื่อพี่น้องประชาชนหมดศรัทธากับความยุติธรรม สังคมจะล่มสลาย ความยุติธรรมคือที่พักพิง สุดท้ายของประชาชน การเอากระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นตำรวจ อัยการ ศาลราชทัณฑ์ หรือองค์กรอิสระอย่างกกต.ปปช.รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในวันที่ประชาชนไร้สิ้นความหวัง หมดศรัทธากับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม แผ่นดินจะเดือดดาล ผมไม่อยากให้สังคมไปถึงจุดนั้น ดังนั้นเรื่องนี้ต้องกลับมาที่รัฐบาลว่า รัฐบาลจะกล้าจริงใจ เอาคนผิดมาลงโทษหรือไม่ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพูดเสมอว่า ขอให้ประชาชนทุกคนทำตามกฎหมาย คำถามคือรัฐบาลทำตามกฎหมายเพื่อยื่นความเป็นธรรม ให้กับคนทุกกลุ่มคนในประเทศไทยอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันหรือไม่ ซึ่งผมอยากฝากคำถามนี้ถึงรัฐบาลด้วยเช่นกัน นายธนาธรกล่าว ธนาธรควงว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ตาก ลุยหาเสียง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ตลาดสดเทศบาล อำเภอเมืองจังหวัดตาก นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า พร้อมนายคาริศ ปานเรียม ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ตาก พร้อมว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาหรือสจ.ตาก เดินทางพบปะประชาชน พร้อมประชาสัมพันธ์กับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่คาดว่าจะมีการเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ โดยในระหว่างที่เดินตลาด นายธนาธรได้แนะนำนายคาริศให้แก่พ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่ออกมาจับจ่ายได้รู้จัก โดยนายธนาธรกล่าวว่าคาริศเป็นทีมงานที่ทำงานตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ เกิดและโตที่จังหวัดตาก หากมีการเลือกตั้งอบจ.เมื่อไหร่ ขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน จังหวัดตากให้แก่คุณคลิตด้วย ตนอยากขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเริ่มจากท้องถิ่นเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเกิด ซึ่งตนเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหากได้คนรุ่นใหม่ที่มีจิตใจทำงานเพื่อประชาชนอย่างมุ่งมั่น จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ท้องถิ่น และทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น นายคลิตกล่าวว่าตนเป็นคนไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบ้านเกิดอย่างจริงใจ และยืนยันที่จะทำการเมืองแบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ ที่สำคัญตนจะทำการเมืองสร้างสรรค์ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ตนและทีมงานขออาสาลงสมัคร อบจ.และสจ.ในนามคณะก้าวหน้า หวังว่าพี่น้องประชาชนจังหวัดตากให้โอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมและคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากเดินตลาดเสร็จสิ้นก็มีชาวบ้านจากกลุ่มนักสู้ดอยชาติเข้ายื่นหนังสือต่อนายธนาธรถึงกรณีสัมปทานเหมืองแร่หินคลุกในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ท้อ ดอยกระแตหรือดอยชาติ ที่ขณะนี้กำลังจะสร้างโรงโม่หินเป็นแหล่งที่สาม โดยกลุ่มนักสู้ดอยชาติเล่าว่าได้ต่อสู้คัดค้านกันมาหลายปี และถูกกลุ่มนายทุนคุกคามในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง โดยนายธนาธรได้เล่าเรื่องนี้ไว้ และจะช่วยผลักดันเรื่องดังกล่าวต่อไป ธนาธรชี้ กรณีบอส สะท้อนสองมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ได้ไลฟ์สดจากจังหวัดพิษณุโลกจัดรายการ ก้าวหน้าทอล์ก คุณถามเราตอบ เป็นตอนที่สองกล่าวว่า วันนี้ตนเดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกนั้นเนื่องจากภารกิจของคณะก้าวหน้าในเรื่องของการเมืองท้องถิ่น ซึ่งตนมีความต้องการมาเห็นสภาพหน้างานจริง เพื่อนำไปต่อยอดสำหรับการทำนโยบาย และขอเชิญชวนทุกคนที่มีความสนใจในการพัฒนาบ้านเมืองและท้องถิ่นของตัวเอง ร่วมสมัครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับคณะก้าวหน้า ซึ่งกำลังเปิดรับสมัครอยู่ในเว็บไซต์ของคณะก้าวหน้าในขณะนี้ จากนั้นนายธนาธรได้ตอบคำถามที่ประชาชนทางบ้านส่งเข้ามาผ่านทางช่องคอมเมนต์ โดยหนึ่งในคำถามที่มีการถามมากในวันนี้คือ กรณีของนายวรยุทธ์ อยู่วิทยา โดยนายธนาธรระบุว่า กรณีนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นที่ที่น่าอยู่มากสำหรับ วี ไอ พี หรือคนรวยและคนมีอำนาจ แต่สำหรับคนธรรมดา คนที่หาเช้ากินค่ำ ประเทศนี้ไม่มีความเป็นธรรมสำหรับพวกเขา นี่คือสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจน นายธนาธรกล่าวต่อว่าความสำคัญของกระบวนการยุติธรรม คือการเป็นหลักประกันของความเสมอภาค และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคม แต่ถ้าระบบยุติธรรมของสังคมไหนล่มสลายไปแล้ว สังคมนั้นจะไม่มีที่พึ่ง และประชาชนจะไม่มีทางออก ในวันที่ศรัทธาในองค์กรทางการเมืองทั้งหมดเสื่อมลง อย่างน้อยที่สุด หากกระบวนการยุติธรรมยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ คนจะยังมีความหวัง แต่ถ้าสังคมสูญสิ้น ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรม ความขัดแย้งจะหาทางออกโดยสันติไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัว เมื่อเราเอาความยุติธรรมมาถือ ฝักฝ่ายทางการเมืองมาทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอภิสิทธิชนในสังคมไทย ไม่ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของพวกเขา และปล่อยให้คนเล็กคนน้อยติดคุกติดตาราง อันนี้น่ากลัวมาก ก็หวังว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีที่พิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้ ว่ารัฐบาลชุดนี้จะเอาจริงเอาจังกับการหาคนผิดมาลงโทษจริงหรือไม่ ปลดล็อกความแค้นธนาธรออกตัว หนุนนิรโทษกรรมผู้ร่วมชุมนุมทางการเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ กล่าวถึงกรณีที่อนุกรรมาธิการศึกษาการปฏิรูปทบทวน และแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย ในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเชิญแกนนำนปช.และกลุ่มพันธมิตร เข้าวางแนวทางสร้างความปรองดองว่าหลักการสำคัญของการสร้างความปรองดองคือ การคืนความยุติธรรมให้ทุกฝ่าย เพราะเมื่อไม่มีความเป็นธรรม ก็ไม่มีความสงบสุข และจากบทเรียนที่ผ่านมามีหลายฝ่ายที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ องค์กรอิสระ สื่อมวลชน และนักการเมือง ดังนั้นถึงเวลาที่ต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำลังเป็นระเบิดเวลา ถ้ายังไม่แก้ไข ไม่ยอมรับความจริง อาจจะเกิดสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเห็นคือความรุนแรง วิธีหลีกเลี่ยงมีเพียงวิธีเดียวคือ การกลับเข้ามาหาข้อตกลงร่วมกันใหม่ ในการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยที่ทุกฝ่ายยอมรับ ส่วนเรื่องแพ้ชนะให้ไปคุยในสภานายธนาธรกล่าว ส่วนที่รัฐบาลพยายามอ้างว่ามีการตั้งกรรมาธิการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนั้นนายธนาธรกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ากรรมาธิการชุดนี้มีความจริงใจอย่างไร ที่ผ่านมาก็สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตลอด ทำให้ขณะนี้ยังไม่เห็นความพยายามของฝ่ายรัฐบาลที่จะถอยจุดยืนของตัวเองเมื่อถามว่าการนิรโทษกรรมจะเป็นทางออกหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่ายังมีคนหลายคนที่ยังเจ็บอยู่จากความไม่เป็นธรรมที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่แกนนำ หลายคนยังอยู่ในเรือนจำดังนั้น การคืนความเป็นธรรมให้คนเหล่านี้ถือเป็นการปลดล็อก ความแค้นเคือง ความโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ ธนาธรให้กำลังใจผู้ชุมนุมเยาวชนปลดแอกที่ลุกขึ้นมาแสดงพลัง เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้ร่วมสังเกตการณ์ในการชุมนุมเยาวชนปลดแอก พร้อมทั้งโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ให้กำลังใจผู้ชุมนุมว่า ขอให้กำลังใจทุกคนที่ลุกขึ้นมาแสดงพลัง เพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรม ยืนตัวตรงต่อหน้าเผด็จการและทวงอำนาจของประชาชนกลับคืนมา I stand in solidarity with you all และติดแฮชแท็กเยาวชนปลดแอก โดยนอกจากนี้นายธนาธรยังนำคณะก้าวหน้าหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นนครปฐมลั่น เลิกคิดนโยบายจากห้องแอร์ ที่ชุมชนตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า พร้อมด้วยนายชัชวาล นันทสาร ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจนครปฐมและทีมผู้สมัครสจร่วมรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่ ตำบลคลองโยง ตำบลศาลายา และตำบลคลองมหาสวัสดิ์ โดยเป็นการเปิดเวทีให้คนในพื้นที่ได้นำเสนอปัญหาและให้คำแนะนำกับทีมงานว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เป็นอย่างไร โดยทางคณะก้าวหน้าเตรียมที่จะนำปัญหาและข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ไปออกแบบเป็นนโยบายเพื่อใช้สำหรับหาเสียงในการเลือกตั้งอบจที่จะมาถึง และจะเป็นนโยบายในการพัฒนาจังหวัดนครปฐมต่อไป นายธนาธรกล่าวอีกว่าปัญหาที่พี่น้องประชาชนสะท้อนให้ฟังในวันนี้ทางคณะก้าวหน้าจะเก็บรวบรวมกับพื้นที่อื่นๆที่เราจะเดินทางไปทั่วจังหวัดนครปฐมเพื่อนำไปผลิตเป็นนโยบาย เพราะเราเชื่อว่าการนั่งคิดนั่งทำงานออกแบบนโยบายแต่ในห้องแอร์ไม่มีทางตอบโจทย์ปัญหาของคนในพื้นที่ ดังนั้นต้องเดินทางมารับฟังแบบนี้ โดยเรื่องที่ดีก็ต้องสนับสนุนยกระดับให้ดียิ่งขึ้น ส่วนที่เป็นปัญหาต้องออกแบบหาวิธีการแก้ไข และการเมืองท้องถิ่นนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดกับปัญหาเหล่านี้ จะเป็นคนกำหนด เป็นคนออกแบบว่าภาษีที่เราจ่ายไป จะถูกใช้ไปกับถนนหนทางในบ้านเราอย่างไร ใช้ในการพัฒนาแหล่งน้ำ ลำคลองในบ้านเราอย่างไร โรงเรียนที่ลูกหลานเราเรียน จะมีคุณภาพมาตรฐานแบบไหน ไฟฟ้าประปาจะเป็นอย่างไร เปลี่ยนประเทศไทยเริ่มได้ที่บ้านเรา ดังนั้นอยากให้ทุกคนเห็นให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งในจังหวัดนครปฐมเราได้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ คือชัชวาล นันทสาร เป็นว่าที่ผู้สมัครอบจ.ซึ่งมาร่วมงานกันมาตั้งแต่ครั้งเป็นพรรคอนาคตใหม่ เป็นคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย และมั่นใจได้ว่าถ้าเลือกไปแล้วไม่มีทางเป็นงูเห่าอย่างแน่นอน ด้านนายชัชวาลกล่าวว่าหนึ่งในความคิดที่ตนอยากทำในจังหวัดนครปฐมคือการรักษาพื้นที่สีเขียวไว้ให้ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปัจจุบันนี้เราเหลือพื้นที่สีเขียวอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีการรุกล้ำหายไปอีกเรื่อยๆ เนื่องจากการขยายตัวของเมือง ดังนั้นเราต้องมาร่วมกันคิดในเรื่องนี้ว่าจะทำอย่างไร เช่นในพื้นที่ตำบลคลองโยง เป็นแหล่งเกษตรกรรมชั้นดี มีการปลูกข้าวหอมนครชัยศรี การทำนาข้าว และการทำการเกษตรต่างๆ เยอะ รับฟังข้อมูลจากคนในพื้นที่อย่างการเสนอเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่มีพี่น้องประชาชนนำเสนอ ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่น่าสนใจ